วาระที่ หก นะคะ พิจารณาอนุมัติการจ่ายค่าตอบแทนให้แก่กรรมการและกรรมการชุดย่อยของบริษัทสำหรับปี สองห้าหกสาม นะคะ เอ่อ ค่าตอบแทนกรรมการนะคะในปี หกสาม เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เท่ากับปี หกสอง นะคะ ค่าตอบแทนเนี่ย ปกติอันที่ที่เห็นอยู่ในสไลด์นี่เป็นต่อปีนะคะ แล้วก็เราจ่ายต่อเดือนนะคะ ยกเว้นค่าตอบแทนกรรมการสรรหากับกรรมการพิจารณาค่าตอบแทน อันนี้จ่ายปีละครั้งนะคะ แต่นอกนั้นเนี่ยจะเป็นจ่ายเป็นรายเดือนค่ะ แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสาม นะคะ คณะกรรมการได้มีมติเปลี่ยนแปลงขอบเขตหน้าที่ และเปลี่ยนชื่อคณะกรรมการตรวจสอบเป็นคณะกรรมการตรวจสอบและกำกับดูแลกิจการค่ะ เอ่อ วาระ วาระนี้นะคะ ให้ถือคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สองในสาม ของผู้ถือหุ้นที่มาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนะคะ มีผู้ถือหุ้นท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับค่าตอบแทนกรรมการไหมคะ ถ้าไม่มีดิฉันขอ
ครับครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
จะขอสอบถามนิดนึงว่าอย่างค่าตอบแทนกรรมการในส่วนของกรรมการนะฮะกรณีที่จะขึ้นอยู่กับผลกำไรของบริษัทว่าเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรด้วยหรือเปล่าหรือไม่มี
ไม่มีค่ะ
โบนัสว่าจากผลการงานก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ อืม
แล้วตัวที่โบนัสดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นตัวนี้จะไปตกกับพนักงานหรือ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ฮะจะเป็นพนัก
เฉพาะพนักงานเท่านั้น
อ่าแล้วพนักงานนี่ใครเป็นคนพิจารณาหรือว่ากรรมการพิจารณา
นะคะ เอ่อเรามี เรามีคณะกรรมการพิจารณาค่าตอบแทนนะคะ
ครับ
เอ่อ ฝ่ายบริหารนะคะ ก็คือตำแหน่ง เอ็ม ดี กับตำแหน่งกรรมการบริหารนี่คณะกรรมการพิจารณาค่าตอบแทนเป็นคนพิจารณาโดยมีการกำหนด เค พี ไอ นะคะ ในส่วนของพนักงานเราจะดูจาก เอ่อ ผลประกอบการนะคะ แล้วก็ดิฉันจะเป็นคนเสนอเพื่อให้ท่านพิจารณาอีกครั้งค่ะ แล้วก็ค่าตอบแทนของกรรมการเนี่ยเขามีการกำหนดว่า สาม ปีถึงจะปรับครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ปรับก็ปีครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คืออดีตที่ผ่านมา แต่อนาคตจะเปลี่ยนแปลงไง ก็คงต้องแล้วแต่ท่านจะพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะ
แล้วอย่างคณะกรรมการสรรหานี่ถ้าเกิดพิจารณาในส่วนของคณะกรรมการอย่างเดียวหรือในส่วนของฝ่ายบริหารด้วยครับ
เอ่อของฝ่ายบริหารคณะการสรรหาใช่ไหมคะสรรหานี่คือฝ่ายบริหารค่ะฝ่ายบริหารโดยเฉพาะเลยค่ะถ้าเป็นตำแหน่งพนักงานเนี่ยจะอยู่ที่อำนาจหน้าที่ของ
ใช่
เอ็ม ดี ค่ะ
ฝ่ายฝ่าย
กรรมการสรรหานี่คือคือคือ
ก็ พิจารณาเฉพาะเอ่อในส่วนของพนักงานหรือ
ไม่ค่ะเฉพาะตำแหน่งบริหารค่ะ
บริหารโอเค
มีคำถามอื่นอีกไหมคะถ้าไม่มีดิฉันขอให้ที่ประชุมลงมตินะคะมีท่านผู้ถือหุ้นท่านใดไม่รับรองหรืองดออกเสียงไหมคะยกมือขึ้นค่ะถ้าไม่มีฉันถือว่าทุกท่านรับรองนะคะขอคะแนนเสียงด้วยค่ะเอ่อวาระที่หกนะคะพิจารณาอนุมัติการจ่ายค่าตอบแทนนะคะก็รับรองหกร้อยสี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนนะคะแล้วก็มีงดออกเสียงหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ